เข้ามาใหม่เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถ SUV พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมีไฟส่องสินค้าให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะหนังสีดำมาให้มาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ได้เป็นสีขาวมุกสีสวยเลยนะคะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเบาะหนังสีดำมาให้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction มาให้ครบเลยเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะคะสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 กว่าคันกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้ามาใหม่อีก1คันนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆ warranty ศูนย์ยังอยู่คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลย สีขาวมุกสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะคะ กับสีไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้โครงสร้างตัวรถรับประกันแน่นอนมีการตรวจรถให้อีก 274 รายการให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda นะคะ HR-V 1.5 นะคะ ตัว EL นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถปี 2022 789,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ในส่วนกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทาง Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้จะเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนของทางกรุงเทพนะคะ ไฟหน้า Full LED มาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กสีเทาสวยๆ มาให้เลยยางปี 2022 ติดกับตัวรถมาให้ แม็กสีเทาแม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สติกเกอร์มอกนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทา สวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้แจ้งเลยว่าได้กุญแจตัวจริงแล้วก็สำรองมาให้กับพี่ๆครบเลย นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สตาร์ทของตัวนี้เขาจะสตาร์ทรถในส่วนของตัวไฮบริดนะคะ จะสตาร์ทรถด้วยไฮบริดมาให้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงาน ปุ่ม push start มีมาให้ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control ให้ด้วย หน้าจอตรงนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen แอร์ตรงนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ให้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ถุงแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้กล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าตัว P คือเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้เรียบร้อย รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทาง Honda นะคะ คุณลูกค้าเป็นแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ใครที่มองหาโฉมนี้รุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ 789,000 บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ในส่วนของ ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้อีกด้วย มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังทุกอย่างมีมาให้ครบ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ กระจกปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมือจับจะได้เป็นแบบ เขาเรียกโครเมียมนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกเด็ก มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหาตัวท็อปรุ่นนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2022 แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงาน ได้เป็นแม็กสีเทายางตัวนี้เขาติดกับตัวรถมาให้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกไร้ฝ้านะคะ มาพร้อมกับตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้อีกด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆ ชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น E:HEV นะคะ เป็นตัวในส่วนของตัวไฮบริดมาให้นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางมีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวโช้คของเขาเช่นเดียวกัน ริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลยชุดไฟท้ายของแท้ นะคะสำหรับคันนี้นะ อุปกรณ์ของเขามีมาให้ครบเลย อุปกรณ์มีมาให้ครบพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ใครที่มองหา นะคะรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2022 แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบ 17 มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย มือจับจะได้เป็นสีดำมาให้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากทางศูนย์ Honda โดยตรง รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของเขามีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย เบาะสีดำเบาะเดิมยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน นะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คู่มือต่างๆก็มีมาให้ครบ book service นะคะ ภาษีพรบต่อให้ กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวน็อตแผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง นะสำหรับคันนี้นะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ลูกค้าใครที่มองหาโฉมนี้อยู่สีขาวมุกนะคะคันนี้นะ ตัวนี้ปี 2022 แต่ปี 2023 เราเป็นสีดำเป็นตัวกระจังหน้าโฉมใหม่ ตัวนี้เรามีให้เลือก 2 คันคือปี 2022 กับปี 2023 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda HR-V นะคะ 1.5 ตัว EL นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้ปี 2022 เลขไมล์30,000นะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า 769,000 บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 12,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ค่ะเดิมตรงแท้จากโรงงาน สำหรับคันนี้นะชุดไฟหน้ารอยเม็ดอาร์ตจุดแต้มสีต่างๆคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง1,500ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรง แผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอใหม่นะคะ มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการ นะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีการเช็คในส่วนของยาง แอร์ ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คในส่วนของไฟหน้านะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ของแอร์ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา รถ SUV ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าห้ามพลาดไปไวแน่นอน เรามีให้เลือกอยู่ 2 คันนะคะ สีขาวคันนี้ปี 2022 สีดำนะคะ ปี 2023 นะคะสำหรับวันนี้พิงมารีวิวคันนี้นะคะ Honda HR-V 1.5L ตัวไฮบริดปี 2022 เลขไมล์30,000นะคะ 789,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ